อู้ อ๋อ เต้นดงๆพี่น้องเอ้ยนี่
โอเคโอเคโอเค
ปลาหลายขนาดวันนี้ มาวันนี้มาหลายมาหลายเต้นยำๆนี่
แต่ปลาขอมันบุพิษ
อู้
เฮ้ย เฮ้ยเอากว่าตัวนี้ก่อนแม่ว่ะ
อู้มานมานฟ้าทุกคนเต้นแซ่วๆ พุ่น อ๋อโธ่ พี่ดึกพี่ล่ำพี่น้องเอ้ย น้องน้อยๆนี่ป้าลายเด้อนี่นะ
ต้องที่ต้องที่ปีนมันดอก
น้องบัวน้องบัวอีปิ้งน้องบัวเด้อ
โอ้ทุกคน อ๋อโธ่ โปวดโฟเต้นยำๆเนาะ
เราก็ใหญ่ไหม
บาทเดียวทุกคนเลย
ไปเจอบักอันนี้
สามสี่สิบโตเลย
เก็บไปดอกคนเอา
พยายามเจ้าให้งวน
เงี้ยก็ได้เงี้ยลางอีกเล่นมัน มันแห้งไรมันว่านั่นเด้อลูก ไปถอกไปอยู่นี่
แก
กินตาเล่น
แกแกแบดเมื่อจะยกหรือไหม
ไม่ก็เลยไปจังหวัดป่า
จับจับจับให้มันคู่กัน
ตอนนี้สิแกใหม่เนาะทุกคน
แกเราก็ม่วงไปเนี่ย
โอเคโอเคแป๊บนึง เบิ่งปลามันเต้นก่อน ปลาต้องพุ่นพุ่นปลาเต้นดองทุกคน อู้ ปลา เต้นดงๆพี่น้องเอ้ยนี่
โอเคโอเคโอเค
อู้
ลาดบ้องตีนะ
ปลาทุก โพดโพพี่น้อง
เอาพันแล้ว
เคยเห็นใช่มาก่อนเลยนี่ พุ่น ปลาพี่น้องหลายดีเนาะโพดโพหลาย พี่พี่ลำนี่
ออกแน่นอน
จนแห่อยากมุนเลยนะ
ไม่ต้องห่วง
ทุกคนเลย
เอาออก
โอ้เบิ่งบรรยากาศสดๆนะกัน อู้ โอ้ถึกแล้วถึกแล้ว นี่แห่เลย
จะอยู่เอาเพียง
มันออกได้
อู้ขึ้นไปแล้วทุกคน
เอาเอาให้มันถือก็ดีกว่า
<laughs>
นอนเลยวะ
และเฮาคือเด้ที่นั่น
โตมีแล้วนะ
ได้ไรบ่ได้ไรบ่ โอ้มันขักทุกคนบ่นี่ ถึงว่าแกงขึ้นแกงขึ้นเนาะ
เป็นตรงไหนที่เฉลย
<laughs> เขาลุ้มบ่ อ่านี่ทุกคนยังกองอยู่อยู่โอ้ ที่ขึ้นมาเรื่อยๆ